สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์8นาที เย้ กลับมาแล้วนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม ภาพกระตุกเสียงกระตุกไหมครับ เมื่อกี้ มีการพาดพิงถึง รางวัลที่1หลังจากนั้นก็แห้งไปเลย2รอบนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ การแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่658นะ ประจำวันนี้วันที่ 1 กันยายน 2563 นะครับ เป็นไง ผ่านมา 40 วิ กระตุกไหมนะฮะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะฮะ เช็คภาพและเสียงหายแล้วนะครับ คุณยุ้ยบอกหายแล้วนะฮะ ขอบคุณครับ มีท่านใดมาอีกไหมฮะ โอ้อยากทราบเรื่องมะเร็งปากมดลูกโอ้ใช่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  เดี๋ยวก็ จะ พูดให้ฟังนะครับ คุณธนาฟีขอบคุณมากครับ หายนี่เสียงหายใช่ไหมฮะ อ้าวงงเลยจับผม สลับซ้ายสลับขวาโอเคนะ คุณยามิตรบอกว่าดีแล้วนะฮะโอเค ได้งั้นขออนุญาตเริ่มนะคุยเรื่องนี้ต่อนะฮะเล่มนี้ต่อ ภาวะ หมดฤดูจากการผ่าตัดนะครับ surgical menopause ย้ำอีกทีนะฮะคืออะไรนะครับก็คือปกติผู้หญิงทั่วไปนะครับหมด เมนเมื่ออายุของไทยนะประมาณสัก 48 49 นะค่าเฉลี่ย ของอเมริกาก็เท่าไหร่อ่ะ51นะครับแถวๆนั้น ประเด็นสำคัญคือบางคนนะบางคนเข้าสู่วัยทองเนื่องจากถูกผ่าตัดนะครับตัดรังไข่ไปไม่สามารถสร้างฮอร์โมนได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามบางคนเป็นมะเร็ง บางคนเป็นซีสนะครับบางคน ถุงน้ำบิดขั้วแตกต้องตัดอะไรเงี้ยนะครับมีหลากหลายสาเหตุรวมไปถึง บางคนได้รับยาเคมีบำบัดนะครับบางคนได้รับการฉายแสงนี้เป็นต้นนะครับก็เข้าสู่วัยทองก่อนวัยอันควรนั่นเองนะครับ โอเค ส่วนที่จะมาพูดวันนี้ก็คือว่าคุณภาพชีวิตของสตรีที่หมดฤดูจากการผ่าตัด ภาษาอังกฤษอาจารย์เขียนไว้ว่า quality of life after bilateral oophorectomy ก็คือการตัดรังไข่ทั้งสองข้างนั่นเองนะครับ หมายความว่าอะไรก็คือตัดรังไข่สองข้างก็แปลว่าไม่มีฮอร์โมนแล้วใช่ไหมครับ ก็เข้าสู่วัยทองนั่นเองนะครับเขาบอกงี้นะครับ บทนำเลยนะเขียนไว้อย่างนี้นะครับสตรีทั่วไปนะที่ได้รับการตัดรังไข่ออกก่อนอายุ 45 ปีนะครับ 45 ปี นะครับมีความเสี่ยงของการเกิดปัญหาสุขภาพและการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าท่านใดตามมาสัก 2-3 episode จะบอกว่าการที่เราไม่มีฮอร์โมนนะครับจะมีปัญหาทั้งเรื่องของกระดูกพรุนนะครับเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตามมาที่ผิดปกติได้นะครับรวมไปถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ มวลกล้ามเนื้อที่ลดลงนะครับซึ่งแน่นอนส่งผลตามมาทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นได้แล้วก็มีปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมานะครับแต่ในบทนี้นะครับเน้นย้ำเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคุณภาพชีวิตตามคำนิยามของ WHO เนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยครับก็หมายถึงคุณภาพด้านกายนะครับด้านจิตใจ นะครับรวมทั้งสุขภาพทางสังคมด้วยนะฮะภาษาอังกฤษใช้ social well-being นะครับ คุณแปรงฟันออกทีวีเลย โอเคนะครับก็เพราะนั้น นี่คือประเด็นที่เราจะพูดกันคือทั้งกายทั้งใจนะครับแล้วก็เรื่องของทางสังคมนะครับ ปัญหาของทางกายคืออะไรก็เรื่องของอาการร้อนวูบวาบนะครับปัญหาที่จะส่งผลต่อสุขภาพของร่างกายได้นะพอเกิดอาการร้อนวูบวาบมาก็จะมีอะไรนอนไม่พอไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือสุขภาพกายนะครับส่วนสุขภาพจิตใจแน่นอนพอเราหงุดหงิดนะครับนอนหลับไม่ค่อยดีก็จะมีปัญหาตามมานะครับเรื่องของสภาพจิตใจ แน่นอนก็จะมีปัญหาสภาพของสังคมตามมาด้วยนะครับเพราะว่าก็จะเข้าสังคมได้ยากขึ้นใช่ไหมหงุดหงิดง่ายนะครับบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของการทำงานนะครับนี่ก็คือกายใจและเรื่องของสภาพสังคมนะครับ ในบทนี้นะสิ่งที่เขาพูดก็คือว่า แล้วจริงๆแล้วคำว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยวัดกันยังไงนะฮะคุณภาพชีวิตวัดกันยังไง เป็นประเด็นที่สำคัญมากนี่ฮะอยากโชว์ตารางหน้านี้ จะเห็นและหน้านี้เลยฮะ เครื่องมือในการวัดคุณภาพชีวิตมีหลากหลายชนิดมากเดี๋ยวขออนุญาตนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เฉพาะที่ยกตัวอย่างในตารางเนี่ย มีเครื่องมือ9อย่างนะครับหมายความว่าอะไรเครื่องมือแต่ละชนิดเนี่ยให้ตัวเลข หรือให้ผลลัพธ์ออกมาที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่จะมาวัดเนี่ยเราต้องมาคุยกันให้ดีนะครับว่าใช้เครื่องมือไหนวัดนะครับ เครื่องมือบางเครื่องมือดูสุขภาพกายสุขภาพเพศ เรื่องของจิตสังคมด้วยนะครับแต่เครื่องมือบางอันไม่ได้พูดเรื่องของสุขภาพด้านเพศอย่างนี้เป็นต้นนะครับเครื่องมือบางอันไม่ได้พูดถึงเรื่องของการทำงานนะครับ เป็นต้นนะครับเครื่องมือบางอันไม่ได้พูดถึงเรื่องของความซึมเศร้าความวิตกกังวลอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้น ควรจะเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับบริบทของเรานะครับมองในมุมนี้ก็คือว่าเวลาเราไปหาคุณหมอนะครับควรจะ เขาเรียกอะไรควรจะอธิบายนะควรจะอธิบายว่าจริงๆเราเกิดปัญหาอะไรบ้างยิ่งถ้ามีเครื่องมือพวกนี้นะฮะและมีเป็นภาษาไทยด้วยหมอบอกเลยนะฮะ Men Quality of Life MENQOL นะมีแปลเป็นไทยแล้วนะฮะลองเอามาเช็คกันดูว่าฉันคุณภาพชีวิตได้สกอร์แต้มเท่าไหร่ พอเริ่มมาทำการรักษาแล้วเนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอย่างไร อีกอันนึงนะครับที่อยากพูดถึงคือในนี้เขาบอกว่า หลายๆคนนะครับหลายๆคน ไปซื้ออาหารเสริมมาทาน โดยที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านสุขภาพมากนะ แปลความได้ว่าประมาณว่าโดนหลอกให้ซื้ออาหารเสริมนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราควรทำคือ ดูตัวเลขก่อนนะครับก่อนเริ่มกินจะไปซื้ออาหารเสริมก็ได้หมอคงไม่ได้ว่าไหน ตัวเลขก่อนเริ่มตัวเลขหลังกิน แล้วเช็คดูซิต่างกันหรือเปล่านะครับถ้าต่างกันโอเคจะทานต่อก็คงได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าไม่ต่าง หมอว่าก็หยุดทานอาหารนั้นอันนี้คือประโยชน์ของเครื่องมือนะฮะที่ใช้เอามาในการทำการรักษานะครับซึ่งแพทย์ใช้ตอนไหนแพทย์จะใช้ในการที่ให้ติดตามการรักษานี่แหละการให้ยากลุ่มฮอร์โมนหรือกลุ่มที่ไม่ใช่ฮอร์โมนนะครับ หรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่ช่วยทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับในนี้ก็บอกว่าการรักษาเนี่ยมันมีนอกจากให้ยานะครับกลุ่มฮอร์โมนยากลุ่มที่ไม่ใช่ฮอร์โมนยังมีการรักษาอื่นๆอีกนะครับคือการปรับพฤติกรรมเป็นต้นและในนี้ก็บอกเลยว่าการรักษาเรื่องนี้ต้องทำเป็นทีมนะครับ multidisciplinary team นะครับต้องมีทั้งหมอสู นักโภชนาการ จิตแพทย์เนี่ยร่วมดูคนไข้คนเดียวกันนะครับเพราะว่าการที่ผู้หญิงเข้าสู่วัยทองเมื่อวานเพิ่งพูดเนาะเข้าวัยทองจะมีปัญหาด้านอื่นๆตามด้วยโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังฮะหลักการง่ายๆ Key Message วันนี้อันเดียวคือ ก่อนจะเริ่มต้นทำการรักษาอะไรควรจะเช็คตัวเองให้ดีก่อนว่ามีปัญหานั้นจริงหรือเปล่านะครับแล้วพอทำการรักษาแล้วดีขึ้นหรือไม่ควรจะวัดออกมาได้เป็นตัวเลขนะดีที่สุดนะควรจะวัดออกมาได้เป็นตัวเลขนะครับผมโดยใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับเนี่ยให้ดูประมาณนี้ ตารางนะครับ โอเคโชคดีจังเลยนะครับไม่กระตุกแล้วใช้เวลา8นาทีพอดี นะครับ คุณณัชชาหนูสนใจนะครับ ขอบคุณมากฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะลองดู คุณ รจพีนะครับกำลังตัดสินใจเลยเรื่องจะทานยาเหรอครับ เคยท้องนอกมดลูกมีโอกาสเป็นอีกไหมมีนะครับตราบใดที่ เรายังท้องอยู่นะครับมีโอกาสท้องนอกมดลูกได้นะครับคุณวราคุณนกเล็กดีใจด้วยนะฮะได้ดูสดนะครับ โอเคได้ความรู้มากๆเลยนะคุณบอลขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่ด้วยกัน จะ5 ทุ่มแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมและยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับสวัสดีครับ